ไก่ตัวบักใหญ่ เราพร้อม ไปละ
โอ้ต้นอันนี้บ่ได้อันนี้บ่ฟันดอกเนาะ หอบมาหาบมาส้นมา เลี้ยงปูเลี้ยงงา
ผู้ใดมาเลี้ยงแหกวะ ทอดเราให้ไก่โต คนอยู่บ่วะ เจ้าของเขาไปใส่นอน ไก่ตัวบักใหญ่ เราพร้อม ไปละ
ฮะไก่กูเสียไปไสฮะนี่ คือเผลอข้าไปข้าวเดียวนึง